สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนหัวข้อเรื่องฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลด แต่ครูขอสรุปก่อนว่า การประยุกต์ของอนุพันธ์ทำอะไรได้บ้าง ก็คือการ diff นั่นเองทำอะไรบ้าง 1. หาระยะทาง ความเร็ว ความเร่ง 2. หาความชันเส้นโค้ง และหัวข้อนี้ก็คือ มันสามารถหาฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าลักษณะการหาฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดหายังไงค่ะ ฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลด ทฤษฎีบท เมื่อ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง s ใด ๆ ข้อที่ 1 นะคะ ถ้าเกิด diff แล้วน้อยกว่า 0สำหรับทุก x ในช่วง s แล้ว f จะเป็นฟังก์ชันลดบนช่วง s ซึ่งความชันจะเป็นลบนะคะ ลักษณะความชันเป็นลบเป็นยังไง ดูลักษณะนะคะ จะพุ่งลงอย่างนี้ลูกลักษณะความชันเป็นลบ ข้อ 2 ถ้าเกิด diff แล้วมากกว่า 0สำหรับทุก x ในช่วง s แล้ว f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง s ความชันจะเป็นบวกอย่างนี้นะคะ นี่คือความชันเป็นบวกนั่นเอง พิจารณาจากกราฟนะคะลูกดูนะคะ นี่คือกราฟของฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งทีนี้มาดูตัวนี้ลูกลักษณะช่วงที่ทำให้เป็นฟังก์ชันเพิ่มคือช่วงนี้ เพราะว่า slope เป็นบวกเห็นไหมคะ slope เป็นบวกนี่ตามรูปเลยนะคะ slope เป็นบวกก็จะทำให้เกิดฟังก์ชันเพิ่มในช่วงนี้ ต่อไปค่ะ ลักษณะของเส้นตัวนี้คือสังเกตว่า slope เป็น0 slope เป็น0คือจะขนานกับแกน x ทันทีนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขนานกับแกน x ทำให้ slope เป็น0ต่อไปช่วงที่เป็นฟังก์ชันลดคือช่วงนี้ถึงนี้ถูกไหมคะ ดังนั้น slope ของมันก็เป็นไงพุ่งลงก็คือ slope ติดลบนั่นเอง พอ slope ติดลบเสร็จปั๊บมาถึงจุดตัวนี้เสร็จ ก็ทำให้ได้ slope เท่ากับ0เพราะว่าขนานกับอะไรคะ ขนานกับแกน x เหมือนกัน ต่อไปค่ะ กราฟพุ่งขึ้นทำให้ช่วงนี้จะเป็นช่วงของฟังก์ชันเพิ่มนั่นเอง ตัวอย่างที่ 1 หน้า 39 นะคะกำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 12x บวก 1 ให้หาว่าช่วงที่ทำให้ฟังก์ชันนั้นเป็นฟังก์ชันเพิ่ม และให้หาช่วงที่ทำให้ฟังก์ชันนั้นเป็นฟังก์ชันลด เราจะรู้ได้ไงว่าช่วงไหนเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เป็นฟังก์ชันลดทีนี้วิธีทำนะคะ ตัวนี้ขั้นแรกก็คือการ diff นั่นเอง diff ก็ diff ปกติเลยค่ะ 3x กำลัง2ตบ2ลง 3 2 เป็น 6 diff 12x ได้ลบ 12 diff 1 ได้ 0 ไม่ต้องเขียนนะคะ แล้วจับ diff เท่ากับ 0 โอเคนะคะ ทีนี้เราย้ายข้างจากลบ 12 ย้ายมาฝั่งนี้เป็น 12 แล้ว 6 คูณย้ายมาหาร แสดงว่าเราได้ค่า x เท่ากับ 2 เอา 2 มาเขียนตรงนี้ค่ะ ขีดเส้นจำนวนปั๊บปั๊บ2นะคะ ดังนั้นฝั่งนี้เป็นบวกและเป็นลบทำไมเป็นบวก ให้นักเรียนสังเกตเลขยกกำลังสูงสุดคือเลข 2 ข้างหน้าสัมประสิทธิ์เป็นบวกก็เลยต้องใส่บวก แต่ถ้าเกิดว่าเจอโจทย์ที่เป็นเลขยกกำลังสูงสุดตัวนี้แต่ข้างหน้าติดลบ นักเรียนต้องเริ่มใส่ลบนะคะ ดังนั้นเราจะมาหาว่า f จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงไหน f จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงที่มันเป็นบวกค่ะ นักเรียนก็ดูว่า 2 ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก ช่วงที่เป็นบวกคือช่วงนี้เห็นไหมคะ ดังนั้นเวลาตอบก็ตอบว่า f เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วงเปิด 2 ถึง infinity ที่มาดูฟังก์ชันลดล่ะ ฟังก์ชันลดเราจะเลือกตัวที่มันเป็นลบ ก็คือตั้งแต่อะไรคะ ลบ infinity ถึง 2 นี่คือตัวอย่างที่ 1 นะคะลูก ต่อไปนะคะนักเรียนครูจะใช้โปรแกรม GSP ให้นักเรียนมองเห็นภาพมากขึ้นนะคะ นี่คือฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดมาให้ใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวนี้คือกราฟค่ะ กราฟของฟังก์ชันนะคะ f(x) เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ 12x บวก 1 มันเป็นกราฟพาราโบลาหงายนะคะ ต่อไปนักเรียนให้สังเกตว่าช่วงที่ทำให้เป็นฟังก์ชันลดคือช่วงไหนดูนะคะ ก็คือช่วงนี้ถูกไหมที่มันเคลื่อนที่มาเห็นไหมคะ จาก g มาหา h นี่คือช่วงที่เป็นฟังก์ชันลด ก็คือตั้งแต่ลบ infinity จนถึงแค่ 2 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้คือจุด x เท่ากับ 2 นะคะ ตัวนี้ค่า x เท่ากับ 2 นี่คือจุดตรงนี้นะคะ ต่อไปมันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มคือช่วงไหน ต่อไปนะคะ มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มช่วงไหน ก็คือเคลื่อนที่จากจุด G ไปถึงจุด I นะคะ ก็จะกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ดังนั้นเราได้ค่า x เท่ากับ 2 ถูกไหมคะ ทีนี้สังเกตว่าตัวนี้เมื่อกี้ใช้ที่คุณครูสอนช่วงแรกคือ ถ้าเกิดมีเส้นสัมผัสตรงจุดนี้ปุ๊บความชันจะต้องเป็น 0 ถูกไหม ดังนั้นตัวนี้เราจะมาทบทวนดูจากเรื่องที่แล้วนะคะ การหาสมการเส้นตรงที่สัมผัสเส้นโค้งว่าความชันเป็น0จริงไหม ดังนั้นแทนค่า x ลงไป x เท่ากับ 2 y เท่ากับ 11 มาจากไหน มาจาก x เท่ากับ 2 ก็คือการแก้สมการเราได้ 2 โอเคไหมคะนำค่า x เท่ากับ 2 ไปแทนในสมการ f(x) เราก็จะได้ค่า y ออกมาเท่ากับลบ 11 เสร็จแล้วนักเรียนก็มาสร้างสมการใช่ไหมคะ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณ x ลบ x 1ก็แทนค่าลงไปค่ะ y ลบ y 1 y 1ของเราคือลบ 11 แทนค่าลงไป m ความชันเป็น 0 นะคะ x ลอกลงมา x 1ของเราเป็น 2 0 คูณก้อนนี้ก็ได้ 0 ตัวนี้ลบๆกลายเป็นบวก แสดงว่าสมการของเราคือ y เท่ากับลบ 11 นี่คือเส้นสมการคือ y เท่ากับลบ 11 นั่นเอง ซึ่งความชันก็เป็น 0 นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน GSP ทำให้นักเรียนมองเห็นภาพขึ้นนะคะว่าช่วงไหนจะเป็นช่วงฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดนะคะ ตัวนี้ก็มองเห็นภาพชัดเจนมากขึ้น โดยใช้โปรแกรม GSP